ไม่เคยเห็นนะฟ้าจะมาแลบอะไรกระหน่ำขนาดนี้
อุ้ย แต่ย่านเถอะ
แม่ไปถ่ายตรงนอกซอยก็ดีนะ
ไม่กลัว
มันอยู่ไกล ถ้าอย่างนี้ไกลมากเสียงไม่มีเลย
นี่ไม่ใช่ดิสโกเทคนะคะทุกคน
พ่ออยากไปเอาไปถ่ายไง นู่น
อุ้ย มันจะไม่มาถึงเราใช่ไหมพ่อ
โอ้
นี่ถ่ายวิดีโออยู่ดีๆนี่แบบ
เพราะถ้าอย่างนี้อยู่ไกลอยู่ เกิดมาไม่เคยเห็นนะฟ้าแลบอะไรไม่หยุดไม่หย่อนขนาดนี้ ฟ้าแลบฟ้าผ่าไม่หยุดไม่หย่อนครับ
ใช่ดูดิ
เป็นภาพแถวหมู่บ้านนะครับเป็นแถวหมู่บ้านนะครับ
แล้วก็ไม่มีเสียงด้วย
มีแต่แสงแปลบๆไม่มีเสียง เป็นปรากฏการณ์ที่ค่อนข้างแปลกประหลาดมากครับ
ขยับ
แม่เก็บภาพนานๆหน่อยเกิดมาไม่เคยเห็น
คือ เนี่ยค่ะ ถ่ายเนี่ยฟ้าแลบอยู่เนี่ย คือไม่เคยเห็นเกิดมาแบบมันแลบไม่หยุดเลยอะ น่าจะค่ะเนี่ย มันแลบสุดยอดเลยอะดูสิคะ มันแลบแบบเอาเป็นเอาตายอะ เนี่ยดูสิคะ นี่ เนี่ย สุดยอดอะ โอ้ยพ่อมันแบบว่า ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเว้ย กลัว เนี่ยมันติดแสงไฟตรงนี้มันก็เลยยิ่งไม่เห็นชัดเท่าไหร่แต่แบบก็ยังชัดอยู่นะ